สับเอง
เอาไปเลยอันนี้
เห็นไหม ปื้อ นี่
อันนี้คมกว่า
ด้วยความชำนาญ
อันนี้จะคมกว่าครับ
อาจารย์คะเปลี่ยนอันนี้ค่ะ อันนี้คมกว่าค่ะ
ของเก่าคมกว่าของใหม่
อันนี้
มันจะเล็กกว่าด้วยค่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วดูว่ามันเล็กกว่าเหมาะกว่า
อืม
เห็นไหมมันจะไปได้เร็วกว่า
แต่หนักกว่า
ถ่ายรูปไว้นะคุณน้องนานๆอาจารย์มาสับกล้วยสักทีหนึ่งปกติอาจารย์จะไม่ค่อยสับ จะให้ลูกศิษย์สับ
ไม่เป็นไร
จะเห็นว่ามีดินติดด้วยเนาะ สับไปด้วย
ค่ะ
เพราะในดินมันจะมีจุลินทรีย์ท้องถิ่น ก็คือจะได้จุลินทรีย์ท้องถิ่นจากรากกล้วย
คำถามว่าทำไมเราต้องสับเป็นชิ้นเล็ก
มันจะได้กินง่ายๆ
เพราะว่าจุลินทรีย์ปากมันเล็ก
มันจะได้กินง่าย
ๆไม่งั้นถ้าไม่ต้องสับเลยก็หมักไปทั้งต้นแล้วกี่ปีมันจะย่อยอ่ะจริงป่ะ
เพิ่มพื้นที่ผิว
โอเค
ช่วยกันสับเลยค่ะ
แล้วมันมีเก้าอี้จอเลยนะจะไม่เข่า ที่ขึ้นจากเง่าไปเนี่ยต้นแท้อยู่ตรงไหนหาเจอไหม ต้นแท้ของต้นกล้วยอยู่ตรงไหน ที่เราเห็นอยู่ส่วนเหนือดินเนี่ยเขาเรียกต้นเทียม ใช่ไหมแล้วต้นแท้อยู่ตรงไหนอยู่ไอ้ตรงเง่ามัน ปีก็ออกถึงนะต้นกล้วยนี่เป็นพืชที่ดีมหัศจรรย์มากเลยไม่ว่าจะดูแลดีหรือไม่ดีก็ตกเครือ ถึงเวลาก็ตกเครือ ประเภทว่าต้องมาฉีดไอ้ปุ๋ยบำรุงไอ้ปุ๋ยเร่งดอกกระชากอะไรไม่มีมันถึงเวลามันถ้าต้นมันเล็กมันก็ออกเครือเล็กใช่ไหม
หมดเลย
หมดครับไม่เหลือครับ ไอ้กาบกล้วยเนี่ยมีเสน่ห์ตรงไหน
มีมีดอีกอันหนึ่งช่วยสับเลยจะได้เร็ว
มันแบ่งช่องอากาศใช่ไหมมันจะไม่เนื้อแน่น เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีอยู่ในต้นกล้วยนี่คือลิกนินเยอะเยอะมาก แล้วมันมีความฝาด
มุมนู้นก็ได้
ทีนี้ลิกนินเนี่ย จุลินทรีย์อื่นมันจะกินไม่ได้ใช่ไหม มันต้องอาศัยไอ้ตัวที่กินได้คืออะไรแอคโตโนไมซิสนี่คืออาหารแยกจำแนก สิ่งมีชีวิต เพราะลิกนินมันเยอะมากเนื่องจากว่ามีช่องอากาศช่องอากาศช่องอากาศ แต่ละช่องแต่ละช่องมันก็ต้องมีลิกนินเยอะ แล้วยางมันก็คือแทนนิน เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์อื่นที่มันแพ้แทนนินแล้วมันกินลิกนินไม่ได้มันก็โตไม่ได้เพราะฉะนั้นเอาไอ้นี่ไปเลี้ยงมันก็จะได้จุลินทรีย์อะไรแอคโตโนไมซิสกับบาซิลัส แล้วไอ้ แอคโตโนไมซิสเนี่ยมันย่อยลิกนินออกมาเป็นท่อนสั้นไอ้บาซิลัสก็มากินต่อได้ แหมไม่มีเก้าอี้ให้มีเสื่อนี่ แม่ลุง
คล่องแฮคล่องคล่อง
ไอ้หนูนี่ชื่ออะไรเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมี arbuscular mycorrhiza ต่อไป แล้วพอเราไปใส่ลงแปลงอ่ะ มันก็ไปช่วยทำมาหากิน ดินดีขึ้นแบบรวดเร็วเลย ไมคอร์ไรซ่า
ต้องฉีกอันนี้หมายถึงว่า
เอานั่นอีก
ช่วยกัน
จะได้ช่วย
นี่นู่นตอนนี้ไม่ต้องนั่นละขวางนี้ละไม่ใช่ตามขวาง
ขวางเลยค่ะวางกับพื้นแล้วขวางเลยลูกนั่นแหละ
โอ้มีดเปลี่ยนได้ละ
อ๋อไม่พี่จะแบะออกมาให้ไง
ไม่คมเลย
หนูอย่าเอากรรไกรตัดนะลูก
ไม่ได้ตัดเขาตัดถุง
ไม่ค่ะหนูจะตัดถุง หนูจะตัดถุงค่ะ
การตัดต้นกล้วยต้นกล้วย
ถุงมันเหลืออันเดียวก็เลยจะแบะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าทำเสร็จแล้วไปลาดรถดินที่เรา จะปลูกพืชอ่ะ แล้วไปฟันใหม่ ลองเทียบดูซิดินที่ไม่ลาดจุลินทรีย์หน่อกล้วยกับดินที่ลาดจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยอันไหนมันฟันยากกว่ากัน เนี่ยคำตอบมันอยู่ที่เราลงมือกระทำไง เคยไปฟันแบบชนิดจอบกระเด้งอ่ะเคยไหม ฟันลงไปแล้วจอบกระเด้งขึ้นอ่ะ เคยเจอดินแบบนี้ไหม
แปลงใส่หน้าเลยค่ะต่อไปไส้เดือนไม่มีจอบกระเด้ง
จอบกระเด้งเลยเสร็จแล้วเอาจุลินทรีย์หน่อกล้วยไปลด พอพรุ่งนี้ไปฟันใหม่นะโอ้ยนิ่มปล่อยเลยเพราะฉะนั้นเวลาฟันดินเนี่ยอย่าเพิ่งรีบฟัน เอาจุลินทรีย์หน่อกล้วยไปราดรดซะก่อนมันจะได้ไม่เปลืองแรงงาน เวลาย่อยดินดินไม่ใช่ได้แตกดี นะเห็นไหมประโยชน์ของจุลินทรีย์หน่อกล้วย เอาเหลืออีกหน่อเดียวเองโอ้โหอันนี้เสมอกันเลยนะครับชายหนึ่งชายสองหญิงสอง ไม่มีใครเอาเปรียบใคร เราจะไม่ใส่น้ำนะเราจะไม่ใช้อะไรอย่างอื่นเลยนอกจากหน่อกล้วยกับกากน้ำตาลสองอย่างเท่านั้น แล้วเราก็จะคนเช้าเย็นเช้าเย็น ทำไมถึงต้องคน ในระหว่างที่จุลินทรีย์ทำงานเนี่ยมันจะปลดปล่อยแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์ออกมา เพราะมันต้องการมันไปกินไอ้คาร์โบไฮเดรตแล้วมันก็ได้คาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเพื่อจะสร้างพลังงาน เสร็จแล้วมันก็ไปจับอยู่ชิ้นกล้วยมันก็จะลอยมาอยู่ข้างบนแล้วก็คนลงไปให้มันแก๊สหลุดออกมันจะได้จมต่อเพราะจุลินทรีย์มันอยู่ในน้ำ
ฝั่งนู้นฝั่งนี้มัน
นี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ระหว่างที่มันกินเนี่ยมันจะสร้างกรดเป็นของเสียคือมันเยี่ยวกินไปเยี่ยวไปด้วยกรดเปรี้ยว มันก็อยู่รอบๆตัวมันถ้ากรดมันเปรี้ยวถึงระดับหนึ่งรอบๆตัวมันสูงขึ้นมาเมื่อไหร่มันจะหยุดกิจกรรมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคนเพื่อลดความเป็นกรดรอบๆตัว เพราะ7 วัน ถามว่าทำไม7 วัน มันจำง่ายดี ทำ5 วันใช้ได้ไหมถ้าจะใช้ก็หันซ้ายหันขวาดูว่ามีใครห้ามหรือเปล่าถ้าเราอยากจะใช้เราก็ใช้ เพราะอะไรเพราะถึงแม้ว่าเราไม่มาหมักเลยเราเอาอย่างนี้ใส่ลงดินก็ดีไหมดีไหมดีไม่ดี
ดี
ยังได้หมูอะไร หมาตายก็ฝังใต้ต้นผลไม้ไอ้ใต้ต้นขนุนอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปหมักอะไรทั้งสิ้นเลยโอ้ขนุนก็ออกมาลูกก็เริ่มเติมรสหวานอีกต่างหาก นะเพราะฉะนั้น เราจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้แต่ที่ว่าทำให้7 วันนี่เพราะอะไรเพราะสอนมาแบบนั้นอ่ะ ไม่รู้ว่ากี่วันดีที่สุดไม่รู้ เพราะ7 วันมันทำจำง่ายทำวันจันทร์ก็บีบวันจันทร์ขันเอาน้ำเลยจากนั้นได้ไหมไม่รู้อีกเหมือนกันเลยไปแล้วมันจะดีไม่ดีไม่รู้ แต่สอนมาแค่7 วันแล้วก็บีบเอาน้ำที่เรา ปล่อยเลี้ยงเลยไป มันอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่สอนมามันแค่7 วันทีนี้อยากจะรู้ว่า8 วันดีกว่า7 วันไหม10 วันดีกว่า7 วันไหมหรือ5 วันดีกว่า7 วัน ก็ทดสอบเอาเองเนาะ ในหน่อกล้วยนี้ก็โพแทสเซียมสูง ในกากน้ำตาลก็โพแทสเซียมสูงเพราะฉะนั้นคุณ ไปหาไนโตรเจนมาไนโตรเจนถ้าคุณทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยผมก็แนะนำให้คุณทำปุ๋ยปลาหมัก นะมันก็เป็นไนโตรเจนแล้วคุณก็ใช้ร่วมกับปุ๋ยปลาหมักก็ใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยไปทำการหมักแล้วคุณก็ใช้ร่วมกับฮอร์โมนไข่แค่นั้นสองอย่างแค่นั้นนะคุณก็ไปรอดแล้ว ทำผักง่ายๆ เอาสองตัวรวมกันก็ราดรดลงไปก็จบแล้วอ่ะผักสลัด ผักบุ้งนี่เอาแค่ปุ๋ยปลาหมักอย่างเดียวก็โอเคละ ไหม
เอารวมตะล่อมแล้วเดี๋ยวมาชั่ง
เอาเขียงนี่มาดีไหมดี โอ้โหลงทุนเขียงให้นี่เลย เขียงไม้อย่างดีเลยนะเนาะ นี่เนี่ยต้นทุนสูงนะเนี่ย
ฝั่งนู้นค่ะฝั่งนี้
เอาถังนี่
เอาถังวาง
เห็นไหม
เอาถังตั้งเลยถังตั้งเลย
เอาถังตั้ง
อันนี้เขาชั่งไปแล้วค่ะ
ตอนนี้ ถังเปล่าไม่เป็นไรมีถังเปล่าไว้ชั่งน้ำหนักดู
ไม่ใช่ถังเปล่าไงเท่าไหร่ เท่าไหร่ถังหนักเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
ฮะ แล้วก็ใส่ไปเลยใส่ไปเจอแล้วก็ใส่ไป
เทไปเลย เดี๋ยวเราค่อยไปหักน้ำหนัก
เดี๋ยวค่อยหักน้ำหนักถังออก
แล้วเอาอันนู้นใส่ไปด้วยค่ะใส่รวมไปด้วย
เอาเทใส่อันเก่าเทใส่รวมไปหมดเลย
จ้ะ
เอาตีกี้ช่างอันนี้ไม่ได้ช่างใช่ไหม
อันนี้ช่างใส่รวมไปด้วย
เอาในใส่รวมกันใส่รวมกัน
โล2 ขีด
1 2 3 1 2 3เทไปเลยเทไป เทไป แล้วบอกไว้สักนิดหนึ่งนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะเอาดินออกให้เหลือแค่ดินติดรากนิดหน่อยเท่านั้นเอง เพราะว่าดินมันก็มีน้ำหนักอ่ะใช่ป่ะ
5 โลครึ่งหักไหมหัก
4โล
ถังยังคะ
เอ้าพอละส
ยัง
เดี๋ยว
ตองเอ้ยพอละ
เดี๋ยวรอทีเดียวเลย
พอแล้วลูก
โอ้ตองขอบคุณมากครับสตองเกอร์
ใส่ถังนี้เลยค่ะลูก
โอเคครับ
เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ เท่าไหร่ครับ8 โลหักแล้วเหลือเท่าไหร่
เหลือ
เวลาเทอย่างนี้เทผิดเทผิด เทผิดที่ต้อง ในข้างๆมันจะไม่กระชอก เห็นไหม ทุกอย่างมันมีเทคนิคหมดอะ มันอากาศมันเยอะขึ้น ทัวบอกด้วยครับ บอกความเร็วด้วย
เทพอพี่ค่อยๆค่อยๆใส่
ค่อยๆพี่ตอนนี้9ครับพี่ต้องบอกแบบนี้ดิค่อยๆพี่ก็ไม่รู้เท่าไหร่9เท่าไหร่
ฝั่งนี้ไม่ตรงค่ะ
ฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อดูฝั่งโน้นนะโอ้แหม
ฝั่งนี้ได้ 14
ทะเลาะกันอีกแล้วตาช่างพี่ผันเนี่ย เสร็จแล้วใช่ไหม ไปหาไม้มาตำ
ยกลง
แล้ว ถ้าอยากมือเปื้อนนะ
ก็ขยำ
ต้องขยำแต่ถ้าไม่อยากมือเปื้อนเอาไม้มาตำ เพราะว่า ทำไมสงสารหน่อกล้วย
เอาแรง
กลัวเขาถังอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้ำ เดี๋ยวมันกระจายถึง เราไม่ได้ใส่น้ำนะ เอาผู้ชายมาผู้ชาย
ใช้แค่จุลินทรีย์กับกากน้ำตาล
แค่นี้ ผู้ชายมาตำ
อาจารย์คำถามมาค่ะ
ครับว่า
ไม่มีกากน้ำตาลหาไม่ได้ใช้น้ำตาลทรายแดงแทนได้ไหม
ถ้าจะแทนได้ก็แทนได้แต่ถามว่าเหมือนกันไหมไม่เหมือน เพราะว่ากากน้ำตาลเนี่ย มันมีสารอาหารอย่างอื่นที่พืชต้องการใช้แต่น้ำตาลทรายแดงเนี่ยมีน้ำตาลอย่างเดียว คือแต่ถ้ามันหาไม่ได้ ไอ้สิ่งที่หาได้ดีกว่า
แล้วถ้าใช้น้ำตาลทรายต้องผสมน้ำไหมคะ
ไม่ต้องครับ
ก็คือน้ำแล้วใช้น้ำตาลทรายกี่ส่วนคะ
ก็ตามนี้แหละ
3 ต่อ 1เหมือนกัน
ครับหรือจะใช้ลดส่วนลงไปก็ได้แต่ผมว่ามันไม่ต้องไปทำอะไรมันยากเย็นขนาดนั้นหรอก
อาจารย์เปลี่ยนให้น้องเขาตำค่ะเดี๋ยวอาจารย์เป็นลม
ผมชอบตำ
ชอบตำ
เนี่ยเห็นไหม ดูสิน้ำมาจากไหน นะมันไม่ต้องใส่น้ำแต่ถ้าเผื่อว่าจะเอาตามสูตรเป๊ะเนี่ยน้ำตาลทรายแดงก็ลดลงไปเหลือแค่ครึ่งกิโล นะแล้วน้ำจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้หรือใส่น้ำมะพร้าวลงไปก็ได้อีกครึ่งลิตร นะ คือเพื่ออะไรเพื่อเพิ่ม สารอาหาร ให้มากขึ้น
เพราะในน้ำมะพร้าวมันมีฮอร์โมน
ในน้ำมะพร้าวมีฮอร์โมนมีแร่ธาตุไงนะ แป๊บเดียว
เดี๋ยวน้องซื้อมาจากไหน
มันจะเริ่มเป็น
3 วันเนี่ยคนได้ละ มันจะนิ่ม
แล้วอย่างนี้จะมีใครมาคนให้ทุกวันไหมคะถังเนี้ย
พอครบ7 วันก็บีบเอากากออกเอาน้ำไปใช้ แล้วกากไปไหนล่ะก็ไปหว่านใส่แปลง หรืออีกทีหนึ่ง กากที่เราบีบออกไปแล้วเนี่ย เอาไปปั้นกับดินเหนียว1 ต่อ 1เป็นก้อนกลมๆนะแล้วเราเลี้ยงสัตว์น้ำใช่ไหมก็คว้างลงไปในบ่อ มันก็จะไปบำบัดน้ำเสียที่ก้นบ่อ ไม่ต้องใช้ EM นะยากไหม ดีมากเลย แต่พอน้ำมันท่วมปุ๊บเราก็ปิดฝา พี่คนนี้เขาทำจุลินทรีย์หน่อกล้วย แล้วก็ไปหาอะไรมาใส่โน่นเจอโน่นก็มาใส่เจอนี่ก็มาใส่สุดท้ายมันจะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยไหม แล้วก็ยังไม่ได้ใช้เลย มาเรียนกับเราบอกไม่ได้นะต้องแยกทำ แล้วเราพรุ่งนี้เราก็มาคนหรือคนไม่ได้ก็ต่ำ7 วัน 7 วันแล้วก็คั้นเอาแต่น้ำเก็บไว้แล้วก็เอากากเก็บไว้ทำปุ๋ย
ตำทุกวัน
ทุกวันครับทำไมต้องตามมาอธิบายแล้วไง ว่าระหว่างที่มันย่อยด้วยจุลินทรีย์มันจะปลดปล่อยหนึ่งมันเยี่ยว
มันจะมีน้ำ
ออกมาเป็นกรด สอง มันมีแก๊สเกิดขึ้นถ้าทำเยอะเนี่ยมันจะลอยขึ้นมาข้างบน แล้วก็ต้องไล่แก๊สออกทำกรดให้มันกระจายออกไปมันกิจกรรมของจุลินทรีย์จะได้เดินได้ต่อ ความรู้เรื่องนี้พวกเรารู้หมดเคยกินผักกาดดองไหม ทำไมมันไม่เปื่อยถึงสุดท้ายอ่ะ
ข้างบ้านพี่เห็นหัวปีไร
ทำไมยังเป็นชิ้นผักกาดดองอยู่ในกระป๋องอ่ะเอ้าใครตอบ ใครจะตอบ
ขอทวนคำถามค่ะ
ฮะ
ขอทวนคำถาม
ผักกาดดอง เป็นจุลินทรีย์ หมักใช่ไหม เป็นกลุ่มแลคติกใช่ไหม ใช่เปล่าผักกาดดองใส่น้ำกับเกลือใช่ไหม ใช่เปล่า ที่เราเรียนเมื่อเช้าเนี่ย ถามคำถามถามว่าทำไมมันถึงไม่ย่อยสลายเปื่อย จนหาซากไม่เจอทำไมมันยังเป็นชิ้นผักกาดดองอยู่ทำไม
เพราะความเค็มทำให้ฆ่าจุลินทรีย์หรือเปล่าคะ
ระหว่างที่มันเกิดกระบวนการหมักมันจะสร้างกรดใช่ไหม พอมันถึงความเป็นกรดระยะหนึ่งเนี่ย มันไปต่อไม่ได้ไงมันเดี้ยงไง มันเดี้ยงไงความเป็นกรดสูงไปถึง 3.5 เพราะมันหยุดไง หยุดทำงานน่ะมันแทนที่จะทำงานจนสุดสายมันหยุดแต่ถ้าเราจะให้มันทำงานต่อนะเราก็เอาปูนขาวใส่ไปหน่อยไปปรับ pH นะให้มันเป็นกรดลดลงนะเดี๋ยวมันก็ทำงานต่อสุดท้าย ไม่ได้ขายอะผักกาดดอง อันนี้ก็เหมือนกันระหว่างที่มันย่อยเนี่ยมันก็ปลดปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาขณะเดียวกันมันก็เยี่ยวออกมาเป็นกรดแลคติกอะมันก็เปรี้ยวอยู่รอบตัวมันนะพอมาถึงระดับหนึ่งมันก็หยุดทำงาน เราจึงต้องคนไงพี่ เข้าใจหรือยัง
แต่
I understand.
เข้าใจหรือยัง
แค่นั้นเอง
จบแล้ว จบ อ้าว
อันนี้ก็ปิดฝา
ปิดฝาครับ แมลงวันชอบมาก ถ้าใครเลี้ยงไก่ชนนะคุณเปิดฝาล่อแมลงวันเลย แล้วมันจะมาวางไข่นะแล้วหนอนตัวเบ้อเริ่มเทิ่มขนาดนี้เลย
ใช่ครับ ในถังผม
แล้วคุณเลี้ยงไก่นะคุณก็ออกไปตอน4
นอนอยู่
โมงไอ้4 โมงเช้าอ่ะ 10 โมงเช้าอ่ะ
ที่ผมเลี้ยงไว้เท่านี้เลย
แล้วหนอนมันร้อนมันก็ปีนออกมาตกนอกถังไก่
ผมก็แปลกใจว่าเข้าไปได้ไงวะ
อิ่มหมีพีมัน คุณเห็นไก่แข็งแรงนะคุณแย่งไก่กินผมก็ไม่ว่า <laughs> หนอนสาคูก็ยังทำขายเลยแต่ผมไม่กิน
อันนี้เป็นอันว่าเสร็จ
เสร็จหนึ่งอย่างเอาป้ายปิดวันที่บันทึกด้วยมีเปล่า
ผมก็เอาขึ้นรถไฟเลยใช่ไหม